สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมซ่อนขวดน้ำ ได้อัดคลิปใหม่อีกแล้วอัดเป็นพันรอบแล้วเนี่ยยัง อัดไม่ได้เลย มาหาได้เลยหาได้เลยคิดว่าจะอยู่ตรงไหน แนะนำตัวก่อนเร็ว แนะนำตัวก่อนเร็ว เร็ว หัวเหลี่ยมเชียวนะเองอ่ะ นี่คือหนอ โอ้โห จะหาเจอปะเนี่ย เจอไหมคำใบ้ก็คือสีฟ้า สีฟ้าฟ้า
อยู่ใกล้ๆนี่ปะ
ใช่ จะหาเจอไหมเนาะ ดูแล้วไม่น่าจะมีไอคิวสูงอะไรขนาดนั้นนะครับ เห็นแล้ว ครับผมเนี่ย โอ้ ต้องชอบเล่นแรงด้วยอ่ะ ไว้น้องนาเอาไปเสี่ยง
เอา
มาเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้หลับตาด้วยนะครับผม
เสียงแล้ว
นี่ หาไอ้หลับตาละ จริงจัง จริงจังนะ หาได้เลยเหรอ มันเอาไปซ่อนไว้ไหน ฮะ หาได้เลยเหรอ น้องน่าได้หยิบขวดไปปะ ได้หยิบขวดไปปะ
ขวดไปเลย
ไปซ่อนไว้ที่อื่น ไหม ไปซ่อนไว้ที่อื่นไหม
ไม่
ไม่เชื่อ ไอสิเป็นล่ามัน
ไอ้ละเซน เอามาเล่นมาเต็มหุ่นเล่นมันนี่ แต่ไม่ได้ซ่อนไว้นี่ ซ่อนไว้นี่
มีโอกาสที่จะหลอกพี่ได้นะเนี่ย
บอกแล้วว่ามันไม่มี
คงน่าจะเป็นที่นู้นจริงๆแล้วครับ แต่เดี๋ยวเรา ไปหากันดีกว่านะ แล้วอย่าเพิ่งเฉลยสิ อย่าเพิ่งเฉลย อย่าเพิ่งเฉลย อย่าเพิ่งเฉลย
1 0อันเด้เห็นเด้
หาเจอแล้วนะ ตรงนั้นเราไปเอาเลย เราไปเอาเลย ไป
ตาย
นั่นนะมันอยู่นั่นน่ะ
เซน
ไอ้แล้วบ่มีซะเลยน้องนานมีซะเลย
ไอ้เราเสียงก็ถามว่า เฉลย
หามซะเลย
ถามเฉลย
ใช่ให้คนที่หาบ่เจอก็หาไปเรื่อยๆจนกว่าสิเห็น โอเคน้องนาดไป หลับตา ทุกคนครับมันเน้นซ่อนไว้ตรงนี้จริงๆใช่ไหม ผมว่าน่าจะไป ที่อื่นหน่อยนะ ที่มันไกลๆนะ หลับตา ไม่มีหวังเลยอ่ะ ไม่น่าจะมี อยู่นั่นซะด้วย มาซ่อนไว้นี่ พร้อมแล้วหาเลย เห็นแน่นอน ไม่เห็นจริงเหรอเนี่ย เห็นไหม
คำถาม
คำใบ้ก็คือสีแดง
สีแดง
ก็หาให้เจอสิ โอ้โห มาซูมให้ดูเลยนี่ หลักฐานคามือเลย โอ้ยคาเกินคาขวดน้ำเลยครับ เอา ไป มาเดี๋ยวเราปิดตากัน
อะไรเป็น
เหยียบน้ำครับไอ้น้องน่าจะเพิ่งออกเดี๋ยวถ่ายคลิปสดๆไว้กัน นี่น้ำปาก นี่น้ำหลักฐานเต็มเท้าเลย พี่แล้วอัดคลิปให้ละได้ไวที่สุด ไปปิตา หาเลยเหรอ
นึงแล้วเนี่ยอยู่ไหนอยู่อันนั่นนึงเนี่ยเพาะนึง เอาไปอีกวะ
อยู่ไหนครับเนี่ย หาไม่เจอเลย ซูมให้ดูเลยนะ นี่คนซ่อนหัวกระบาลนะครับ จะอยู่ไหนไปได้เนี่ย จะไปอยู่ไหนได้ เฉลยได้ไหมอ่ะ
มันอยู่
อยู่ไหน
นี่นะครับ
บอกว่าอย่าเอาเข้าไปซ่อนในนั้น
เอาบอกตอนไหน
น้องน่านเสียงซ่อนอีกรอบ เอาไปซ่อนอีกรอบน้องน่านเอาไปซ่อนในนั้น
แอร์เซนไปอยู่อีกฝั่ง
<laughs> ไม่เอาอยู่ฝั่งนี้
อะไร
โอ้โหจะหาได้เจอไหมเนี่ย มันอยู่ไหนมันจะอยู่ที่เป็นไปได้ หมาเปรตนี่หมาเด็กเปรต น้องน่าน น้องน่านแม่น้องน่านอยู่นี่ แม่น้องน่านอยู่นี่ เห็นมันนะ เห็นมันนะนั่นน่ะ มันก็เริ่มมืดแล้วนะคะเพราะเป็นตอนค่ำแล้ว
โอเค ที่เฉลยได้ปะ เฉลยได้ไป
เฉลยได้เลย
เฉลยตามเขานะ
จะอยู่ที่ไหน วังเวงไปหมดแล้ว โหมันก็เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะว่ามัน เหมือนจะมันจะ
นี่ไง มันอยู่
ฮะ นี่ซูมให้ดูเลยโอ้ มาส่งเสียงละรับตา แม่ ซอยหามองที่เสียงได้ดีเนี่ย อันเนี้ย ซอยหามองเสียงที่ดีเนี่ย หาได้เลย
ได้ปะ
เจอไหมน้อ ไม่มีหรอก ในนั้นน่ะ
อีหยัง
ไหน ไม่หรอกไอ้บอกแล้วนะ
มัน
เป็นสีน้ำตาล
น้ำตาล
สีน้ำตาลออกอ่อนๆนิดหน่อย
ออกอ่อนๆ
โอ้โหไม่เจอหรอกในนั้นอ่ะไอ้ว่าได้เอามาเสียงไว้นี่
เสียงไว้ตรงไหน
เฉลยได้ไหม
ยัง
โอเค จะเจอไหมเนี่ย ไม่มีหรอก ถ้าเฉลยได้ยัง
ยัง
เจอแล้วเหรอ มาเลย นี่หลักฐานคามือ มาน้องนั่นไปเสียง รับตา
Rachen หันไปทางคุณ
โอเค
หาเลย
หาเลย โอเค เนี่ยมันเจอได้ง่ายมาก
ใครเห็นให้เจ้าดีซี่
easy เหรอ คิดว่ามันจะ easy hard mode ได้ไง ตาไอเสียงเฮ้ย แล่นหนีขวดน้ำแล่นหนี
เอ้าอย่างเงี้ยนะ
น้ำเม่น
ฮะ
น้ำเบ้น เอาหลับตา เอาซ่อนไว้ไว้ ไหนดี เอาซ่อนไว้นิ่งกัน หาได้ หาได้ หาได้เลย
คำตอบ
คำตอบอยู่ที่สีขาว แต่ไม่ใช่หมา
ฮะ
แต่ไม่ใช่หมา
เอา อีซี่
ฉันไอ้ก็เอาเลยนะ เอาไปเสียงไปหลับตา
หาเลย เย้เย้
ชิบ
เอาหมดอีซี่เลย
มารวมตัวกันตรงนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า น้องน่านพูด บาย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 